สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้มีการมอบรางวัลการประกวดคลิปสั้นค่ะ ในโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว และโครงการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2563 ค่ะ ซึ่งนายสัมพันธ์มูซอดี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ค่ะ เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว ประจำปี 2563 เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ให้เป็นไปตามหลักสากลว่าด้วยเรื่องหลักสิทธิมนุษยชน และภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศนะคะ รวมทั้งไม่มีการจ้างงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงาน ลดปัญหาการเอารัดเอาเปรียบแรงงาน และการค้ามนุษย์ รวมถึงส่งเสริมการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะ โดยการประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็มีการแบ่งแยกออกเป็น 2 หัวข้อหลักก็คือปฏิบัติอย่างไรให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด-19 และแรงงานถูกกฎหมายมั่นใจปลอดภัยไม่ค้ามนุษย์ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็เป็นแรงงานเพื่อนบ้านค่ะ ที่ทำงานในสถานประกอบการและขึ้นทะเบียนแรงงานกับหน่วยงานภาครัฐ นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปที่ทำงานในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ปรากฏว่ารอบนี้นะคะ ก็มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดจำนวนทั้งสิ้น 23 ผลงานค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอสั้นชุดของดีบ้านฉัน ภายใต้โครงการสร้างความเข้าใจประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แบ่งการประกวดเป็น 3 ประเภทก็คือ มัธยมศึกษา อุดมศึกษา และก็ประชาชนทั่วไป มีผลงานส่งเข้าประกวดจำนวน 127 ผลงานค่ะ ซึ่งการประกวดคลิปวิดีโอสั้นทั้ง 3 เรื่องนะคะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งจากสถาบันการศึกษา และก็ประชาชนทั่วไปที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด รวมถึงแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในจังหวัดสงขลานะคะ ที่จะได้เห็นถึงเรื่องของเทคนิคต่างๆ ทั้งการถ่ายภาพตัดต่อรวมถึงการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของแต่ละทีม โดยคลิปวิดีโอทั้งหมดนะคะ จะนำไปเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียล เพื่อมีการขยายผลต่อไปในวงกว้างค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้มีการมอบรางวัลการประกวดคลิปสั้นค่ะ ในโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว และโครงการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2563 ค่ะ ซึ่งนายสัมพันธ์มูซอดี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ค่ะ เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว ประจำปี 2563 เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ให้เป็นไปตามหลักสากลว่าด้วยเรื่องหลักสิทธิมนุษยชน และภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศนะคะ รวมทั้งไม่มีการจ้างงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงาน ลดปัญหาการเอารัดเอาเปรียบแรงงาน และการค้ามนุษย์ รวมถึงส่งเสริมการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะ โดยการประกวดในครั้งนี้นะคะก็มีการแบ่งแยกออกเป็น 2 หัวข้อหลักก็คือปฏิบัติอย่างไรให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด -19 และแรงงานถูกกฎหมายมั่นใจปลอดภัยไม่ค้ามนุษย์ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็เป็นแรงงานเพื่อนบ้านค่ะที่ทำงานในสถานประกอบการและขึ้นทะเบียนแรงงานกับหน่วยงานภาครัฐ นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปที่ทำงานในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ปรากฏว่ารอบนี้นะคะก็มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดจำนวนทั้งสิ้น 23 ผลงานค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอสั้นชุดของดีบ้านฉัน ภายใต้โครงการสร้างความเข้าใจประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แบ่งการประกวดเป็น 3 ประเภทก็คือ มัธยมศึกษา อุดมศึกษา และก็ประชาชนทั่วไป มีผลงานส่งเข้าประกวดจำนวน 127 ผลงานค่ะ ซึ่งการประกวดคลิปวิดีโอสั้นทั้ง 3 เรื่องนะคะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งจากสถาบันการศึกษา และก็ประชาชนทั่วไปที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด รวมถึงแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในจังหวัดสงขลานะคะ ที่จะได้เห็นถึงเรื่องของเทคนิคต่างๆ ทั้งการถ่ายภาพตัดต่อรวมถึงการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของแต่ละทีม โดยคลิปวิดีโอทั้งหมดนะคะ จะนำไปเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียล เพื่อมีการขยายผลต่อไปในวงกว้างค่ะ